วันที่ 31 มีนาคม 2565 เมื่อเจ็บป่วย การหาหมอเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แต่มีบางโรคที่รับประทานยาก็ไม่อาจรักษาได้ เราจะโทษว่ายาไม่มีประสิทธิภาพก็ไม่ได้ เพราะต้นเหตุของโรคอาจอยู่ที่การคิด การคิดที่ต่างกันสื่อเชื่อมกับพลังงานในระดับที่ต่างกัน อันที่จริง ในร่างกายมนุษย์มีพลังอันแรงกล้าในการเยียวยาตนเองโดยที่เราไม่อาจจินตนาการได้ ซึ่งเป็นศักยภาพที่ทุกคนมีพร้อมมาแต่กำเนิด จะไม่เพิ่มขึ้นหรือหายไปตามอายุ แต่จะยิ่งแฝงเร้นมากขึ้นหากฝ่าฝืนเต๋าและเหินห่างคุณธรรม การวิจัยค้นคว้าทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่าการรักษาของแพทย์เป็นเพียงการกระตุ้นให้ร่างกายมนุษย์รักษาตัวเองเท่านั้น ท้ายสุดกุญแจสำคัญของการรักษาโรคมิใช่ยา แต่เป็นตัวมนุษย์นั่นเอง ระบบรักษาตัวเองของมนุษย์ได้แก่ ระบบภูมิคุ้มกัน ระบบต่อต้านสิ่งแปลกปลอม ระบบฟื้นฟู ระบบควบคุมต่อมไร้ท่อ และปฏิกิริยาตอบสนองเป็นต้น นี่คือหมอเทวดาที่อยู่ในร่างกายมนุษย์ สามารถตรวจจับสัญญาณผิดปกติ และปรับร่างกายได้อย่างทันท่วงที สร้างความสมดุลและเยียวยารักษา คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 50 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย ขออำนวยพรให้ท่านได้เติบใหญ่ เป็นวีรชนที่ติดดินและแพร่ขยายไปทั่ว การอำนวยพรจากอันผิงไท คำว่าอันผิงไท มาจากเนื้อหาในคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 35 ที่ว่า เข้าใจและพลิกแพลงใช้เต่าที่ยิ่งใหญ่ได้ คนทั่วล่าพึ่งพา ไม่มีอันตราย จึงสงบสุข อันผิงไท เป็นตัวแทนของพลังที่สร้างสรรค์ กว้างใหญ่ไพศาล และสมดุลที่ปรากฏเป็นจริง อันผิงไทยังเป็นตัวแทนจิตของตัวมนุษย์เอง และเป็นตัวแทนพลังคำอำนวยพรของฟ้าดินที่มีต่อมนุษย์ อันผิงไทยังเป็นตัวแทนของเราในการสำนึกบุญคุณต่อสรรพสิ่งในฟ้าดิน ประเทศชาติ มหาชนในสังคม บิดามารดา ตลอดจนชีวิตของตนเอง ขอขอบคุณที่ท่านเข้าร่วมกิจกรรมการแบ่งปันประสบการณ์ อันเป็นสาธารณประโยชน์ ในการศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจริง และขอคารวะต่อสี่ปรองดอง ขอบคุณที่ท่านอาศัยการอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจริง มาแสดงความรู้สึกในจิตใจต่อครอบครัว ประเทศชาติ ทำให้ชีวิตเบ่งบาน และรับใช้สี่ปรองดอง การอ่านคัมภีร์เต้าเต๋อจริง หากอยากได้พลังแห่งความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ต้องเน้นย้ำคำว่าจริง คือศึกษาจริง ทำจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง เอาแต่พูดไม่ทำ จะเป็นการผิดต่อร่างกาย มีเพียงการศึกษาประยุกต์ใช้จากการรับรู้กฎของฟ้าดิน สังคม และชีวิต ในคัมภีร์เต้าเต๋อจริง แล้วปฏิบัติ และรับรู้อีกปฏิบัติอีก จึงจะก่อเกิดเรื่องราวแห่งการตื่นรู้ ที่เปี่ยมด้วยความรัก และสำนึกบุญคุณ จึงจะเกิดบุญกุศลอันสว่างไสว จากการปฏิบัติคุณงามความดี จึงจะสร้างความอบอุ่นให้แก่สังคมและชีวิต ปลุกชีวิตให้ตื่น สร้างสรรค์พลังแห่งการศึกษาประยุกต์ใช้แก่ชีวิต จึงจะทำให้ในใจตน เปี่ยมด้วยการอุทิศความรักแบบอูเหวย และให้ชีวิตเปี่ยมด้วยประสิทธิผลที่ประสบความสำเร็จทุกประการได้ ขอเชิญท่านเข้าร่วมกิจกรรม การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจริง แบ่งปันประสบการณ์ด้วยจดหมายเดือนละฉบับอย่างต่อเนื่อง การศึกษาประยุกต์ใช้คัมภีร์เต้าเต๋อจริง มาจากการปฏิบัติ และการตื่นรู้ที่ประสานการรับรู้กับการปฏิบัติเป็นหนึ่งเดียว กายใจเป็นหนึ่ง และรวมฟ้าคนเป็นหนึ่ง ในแต่ละวันยังอาจจะมองไม่เห็นความแตกต่าง ในแต่ละเดือนก็ดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย ในแต่ละปีจะยิ่งเห็นผลปรากฏชัดเจนขึ้น แต่ก็ดูเหมือนจะไม่มีอะไรเท่าไรนัก แต่หากกลับมาดูกันใหม่ทุกๆ5 ปี จะเห็นทางด้านระดับความคิด และสภาพทางจิตใจ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายมหาศาลเลยทีเดียว เมื่อเวลาผ่านไป 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี แล้วค่อยมองดูอีกที ก็อาจจะรู้สึกเหมือนชีวิตได้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลยทีเดียว ขอให้การอำนวยพรอันผิงไท่จงแผ่สิริมงคล และอิสระเสรีอันยิ่งใหญ่แก่ท่าน ขออำนวยพรให้ผู้ที่ติดตามการชี้นำด้วยภูมิปัญญาจากคัมภีร์เต้าเต๋อจริงอย่างต่อเนื่อง ศึกษาจริง ทำจริง พูดจริง ฝึกฝนจริง และพิสูจน์จริง และได้เติบใหญ่เป็นวีรชนที่ติดดินและแพร่ขยายไปทั่ว ท้ายนี้ขออำนวยพรให้ท่านจงสมความปรารถนาทุกประการอีกครั้ง อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ 31 มีนาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1516